สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับหนึ่งเป็นประจำในรายการนปชสัญจร ซึ่งจะออกอากาศทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาซึ่งดิฉันหนึ่งวัทุรแสงลักษณ์วันนี้จะขอพาท่านผู้ชมมาสัญจรอยู่ที่วัดบางพลีใหญ่ใน ซึ่งอยู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ และเราก็จะมีแขกรับเชิญที่จะพาเราไปเยี่ยมชมตลาดน้ำและก็ก่อนอื่นเราไปไหว้พระกันก่อนดีกว่าค่ะ
ทั่วสารพาง ถึงชีพจะวายวางให้ได้เห็นนางก็ดังได้สู่สวรรค์ ยามโศก
ค่ะตอนนี้หนึ่งก็ได้มานั่งอยู่กับพี่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็พี่หม่อมนะคะ เดี๋ยวทั้งพี่ทั้งสองท่านเนี่ยจะอาสานะคะ พาเรามาเยี่ยมชมวัดและก็ตลาดน้ำแห่งนี้ สวัสดีค่ะพี่หม่อมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปุ๋ยคะ ที่ หลวงพ่อที่เราไหว้อยู่เมื่อกี้นี้ไม่ทราบประวัติเป็นมายังไงคะ
อ๋อประวัติของหลวงพ่อนี่พอที่ทางเราทราบมาคร่าวๆนะครับเป็นวัดที่เก่าแก่ซึ่งเป็นพี่น้องกันกับหลวงพ่อโสธรนะครับซึ่งเป็น
ค่ะ อืม
ที่สักการะของ
ค่ะ
ชนบางพลีนะครับทุกคนก็จะมาไหว้พระมาที่นี่กันนะครับแล้วที่วัดนี้มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองเยอะนะครับเพียง20
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทเนี่ยเราก็สามารถมาวัดนี้ได้หรือว่ามาบวชมาทำสังฆทานได้หมดเลยนะครับ
เห็นวันนี้จะเป็นช่วงวันหยุดด้วยนี่ก็คนเยอะพอสมควรนะคะค่ะพี่อยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ
ประมาณ20 ปี
20 ปีก็มาบ่อยนะคะที่วัดแห่งนี้ ค่ะนอกจากว่าเราเมื่อกี้เรากราบหลวงพ่อโตไปเรียบร้อยแล้วที่วัดแห่งนี้เห็นว่ามี สิ่งปลูกสร้างที่น่าสนใจด้วยเป็นอะไรคะพี่
เห็นก็มีที่ว่า
ฮะ
ห้องน้ำครับแล้วก็พวกมีตลาดที่
ห้องน้ำ เหรอคะ ห้องน้ำนี่ห้องน้ำเป็นยังไงพี่
ห้องน้ำติดแอร์
ห้องน้ำติดแอร์ท่านผู้ชมค่ะ
ราคาประมาณ 5.8 ล้านนะครับ
โอ้โหห้องน้ำติดแอร์นะคะท่านผู้ชม ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเราจะพากันไปดู
เท่าไหร่นะคะ
5.8 ล้านนะครับ
5.8 ล้านท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูสิคะห้องน้ำ 5.8 ล้านเนี่ยเป็นยังไงไปค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
เป็นโสภา
ก็ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมเริ่มตั้งแต่ประตูด้านทางเข้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะซึ่งเราไม่ต้องเป็นต้องใช้มือดันเลยนะคะพอเรายืนตรงนี้ปุ๊บเซ็นเซอร์เปิดปุ๊บเข้าได้เลยนะคะเห็นไหมคะก็จะมีผู้มาใช้บริการโอ้โหมีแยกหญิงแยกชายนะคะแล้วก็อ่าง ก็จะเป็นอ่างซิงค์เนี่ยอยู่ด้านหน้า หอมค่ะกลิ่นหอมมากเลยค่ะ บรรยากาศเหมือนอยู่ในสวน
ได้สวน
ชีพจะวายวางให้ได้เห็นนางก็ดังได้สู่สวรรค์ ยามโศก เนตรน้องใจที่ต้อง
วันนี้แอร์เย็นเฉียบเลยนะคะ
เราสามารถเนี่ยเข้ามานอนหรืออะไรในนี้ได้ครับมาทำก็เรามานั่งข้างนอกอย่างเงี้ยครับหรือจะเข้าไปนอนในห้องน้ำก็ได้เพราะห้องน้ำนี่เขาติดแอร์ครับนอนสบายไม่
เอ๊ะห้องน้ำเขาให้นอนเหรอพี่ ไม่เย็นไม่พอนะคะมีพัดลมเปิดด้วยนะคะพัดลมเพดานนะคะ
ครับ
โอ้โหหรูมากหรูจริงๆ
เดี๋ยวเราอยากจะดูว่าในห้องน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยว่ามันเป็นยังไงว่า
ค่ะ นี่ก็มีแบ่งโซน
สะอาดขนาดไหนเพราะว่าที่นี่ก็เป็นที่โชว์ของเมืองบางพลี
ค่ะโซนหญิงโซนชายนะคะ ขวาเนี่ยเป็นหญิงเป็นชายซ้ายเนี่ยเป็นหญิงนะคะดูประตูนะคะ
นี่ของชาย เดี๋ยวเราเขาจะเข้าไปลองดูห้องน้ำหญิงก่อนไหม
เป็นไงคะพี่
เข้าไปดูเลยว่ามันไฮเทคขนาดไหน
นะคะ โอ
ใช่ไหมครับ
้แอร์เย็นเฉียบ
ระบบ auto ไม่ต้องดึงอะไรเลยมันน้ำมันจะดันมาเอง
นี่ ไม่แอร์เปิดแอร์เย็นไม่พอข้างในมีพัดลมด้วยนะคะ
ครับบอกแล้วนั่ง
ปกติเขาจะมีรายการบ้านและสวนอันนี้รายการอะไรคะ
ใช่ ตอนนี้มีเขาจัดมาหมดเลย
วัดและห้องน้ำ
วัดและห้องน้ำเป็นจุดเด่นของวัดบางพลีด้วยครับใครมา
เป็นจุดเด่น ก็เป็นจุดขาย
วัดบางพลีถ้าไม่มาเข้าห้องน้ำนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ
ถือว่าอันนี้เป็นจุดขายหรือเปล่าคะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ให้ผู้คนสนใจแล้วก็จะได้มา
ใช่ครับเป็นจุดขายจุดหนึ่งครับ ใช่ครับ ก็ เงินทองทุกบาททุกสตางค์ที่ก็ได้มาก็จากเงินทำบุญของพวกเราเนี่ย
ค่ะเท่าไหร่คะห้าอีกทีหนึ่ง
5.8 ล้านหรือ5,800,000 บาท
5,800,000 บาทโอ้โหสร้างปลูกบ้านได้หลังนึงเนาะ
นะครับ โอ้โหเนี่ยแต่นี้ก็ทำเพื่อเป็นสาธารณะไงฮะให้กับพวกคนชาวบางพลีหรือคนที่มาทำบุญเนี่ยอยากจะปลดทุกข์เมื่อก่อนในการปลดทุกข์แต่ละที่มาวัดนี่ไม่มีใครอยากจะเข้าหรอกครับตอนนี้ทุกคนมาใช้บริการ
หลังใหญ่ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้บริการแล้วมีความสุขกลับไปครับเห็นไหมคุณลองเห็นภาพมีสะอาดทุกอย่างได้สวยงามหมดเลยนะครับห้องน้ำเสร็จแล้วมาไหว้ฮะมาเข้าห้องน้ำอีกโอ้โหสุดยอด
ได้ทำบุญ นะคะกราบพระ ได้กราบพระหลวงพ่อโตด้วยแล้วก็ได้ มาเข้าห้องน้ำสะอาดสะอาดหรูๆนะคะเย็นฉ่ำ
ครับ แล้วน้องหนึ่งเห็นแล้วเป็นไงอลังการไหม
อลังการค่ะ
สมกับราคาไหมเนี่ย 5.8 ล้าน
แต่เสียดายอย่างหนึ่งค่ะห้องน้ำผู้ชายไม่มีโอกาสได้ใช้
ทำไมครับ
ก็จะใช้ยังไงล่ะคะพี่
ไหว้พระสบายใจกลับไปสบายใจเข้าห้องน้ำก็สบายใจ
เอาละ
เห็นไหมคะ
ห้องน้ำเนี่ยมีช่องนี้
นี่แหละค่ะที่ปลดทุกข์จริงๆค่ะท่านผู้ชม
ใช่ไหม ระบบใช้ออโต้หมดเลยครับไม่ต้องไปกดนะน้ำมันจะไหลไปตามอัตโนมัติของมัน
ค่ะ ค่ะทีนี้ นอกจากห้องน้ำแล้วมีอะไรอีกคะ
เดี๋ยวพอเลยห้องน้ำเสร็จเดี๋ยวจะไปตลาดหลายตลาดอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าจะได้เห็นกันด้วยกันพร้อมกัน
ก็สำหรับนักช็อปนะคะ ตามไปเลยค่ะบรรยากาศตลาดน้ำบางพลีค่ะไปค่ะ
ทั่วสารพาง ถึงชีพจะวายวางให้ได้เห็นนางก็ดังได้สู่สวรรค์